สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer ในวันนี้เราจะมาเล่น game เหมียว ชื่อ game ชื่อเหมียว เป็น game แนวสยองขวัญนะ มีแมว มีเจ้าเหมียวอยู่ตรงนี้ ไอ้รูปหนูมันบังแมวกำลังกินอาหารอยู่ตรงนี้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน คืนแรก กับหลังจากที่ กลับจากที่ทำงานมา โอ้ยแมววิเหมียว โอ้ยน่ารัก โอเค เจ้าเหมียวเหี่ยวละ หิวละ มันหิวละ อาหารแมวอยู่ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อาหารแมว อ่ะ กินซะ อ้วนเชียว โอ้โห ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเนี่ย โอเค แล้วก็ไปที่ห้องนอน เพื่อที่จะนอน คืนที่สอง โอเค กลับจากที่ทำงานมา มาละ มาละ เหมียวมาละ มานี่เร็ว เจ้าส้ม เหมียวส้ม อ๋อ อาหาร อ๋อ อาหารแมวหมด ต้องออกไปซื้อที่ร้านอาหาร เดี๋ยว ไม่ใช่ประตูนี้เหรอ อ๋อ อย่า อย่าเพิ่งร้องเลยแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้ ซื้ออาหารแมวที่ร้านขายของตรงนี้แหละที่ห้าง ไหนว่าอาหารแมว นี่มันซีเรียล กล่องซีเรียล ตรงนี้มันคือ มันดูเหมือนนี่เลย ไอ้น้ำมัน น้ำมันเครื่องหรือสเปรย์ <laughs> มันเหมือนกับว่าสเปรย์ พวกสเปรย์พ่นสีอะไรนี่แหละ เดี๋ยวนี่ไงนี่ ได้แล้ว ทำไมไม่ซื้อมาทีละเยอะๆเลยอ่ะ ซื้อมาแค่อันเดียวเนี่ย ปิ๊บ มีเสียง มีเสียงแบบว่าสแกนด้วยนะ โอเค เราซื้อมาละ เราต้องเอาไปให้แมว อยู่ไหน อยู่ไหน แล้วซื้อมาแล้ว แล้วเอาไปเก็บที่ตู้ โอเค เราจะให้อาหารเจ้าแมว กินอะไรนะ เหมือนจะเป็นเนื้อบดนะ เนื้อบด เนี่ยเจ้า เจ้าส้มชอบ แมวส้มชอบมาก ไปที่เตียง คืนที่สาม จะเหมียว อ้าว แมวหาย ทำไมแมวมันถึงมาอยู่ที่นี่ โอเค ค้นหาเธอ ค้นหาเธอ เรากดอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ ไม่น่าใช่ น่าจะเข้าห้องนี้แหละ อีแมว แมวกลายพันธุ์ เมียว <laughs> อีแมวกลายพันธุ์ตัวเริ่มเลย โอ้ไม่นะ เจ้าแมวส้ม กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว game ก็จบอย่างไวเลย มีแค่สามคืนเองเหรอเนี่ย โอ้โห โอเค มันก็ มันเร็วเกิน มันจบเร็วเกินอะยังไม่ว่า ซาบซึ้งอะไรกับเกมนี้เลย โอเค แล้วเราก็จะหา game อื่นที่มันยาวๆกว่านี้มาเล่นนะ โอเค บาย